อิดานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ ชะสัทธิสังวัชรุตระ ปัญจสตาธิกานิดเวสังวัชระสหัสสานิปวัตตมานานิ ปัจจุปันนกาลวเสนะ เวสาคมาสัสสะเอโกนะวีสติมังดินัง วาระวเสนะปนะ สุกวโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานา ศาสนยุกาลคณนาสัลลเขตตบา สุภมัสดุพระพุทธศาสนยุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์พระสมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้เป็นไปอยู่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรษา ปัจจุบันสมัยพฤษภาคมมาศ สุรทินที่ สิบเก้า สุกวาระ พุทธศาสนยุกาลนับจำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ อิโตปรังสักกัจจังธัมโมโสตโบ เบื้องหน้าแต่นี้ พึงตั้งสมนาหารจิต สดับธรรมภาสิทธิ์ ดังจะได้แสดงต่อไปโดยเคารพเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุขาสังคสะสามัคคีติ ความพร้อมเพรียงในหมู่คณะ นำมาซึ่งความสุข ณ บัดนี้ จะแสดงพระธรรมเทศนา ในสามัคคีกถา ว่าด้วยความสามัคคีเพื่อประดับประคอง ฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมี อนุโมทนากุศลบุญญาราศี ส่วนธรรมสวนมัย คือบุญที่ได้จากการฟังธรรมซึ่งท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้พร้อมใจกัน บำเพ็ญให้เป็นไปในวันนี้ การทำงานในปัจจุบัน บุคคลมีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาอาศัยผู้อื่น เนื่องจากความรู้ความสามารถของแต่ละบุคคลมีจำกัด ประกอบกับเราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ ในการทำงานก็เช่นกัน เราอาจมีความรู้ความชำนาญในบางเรื่อง และไม่รู้ในบางเรื่อง ด้วยเหตุนี้ การทำงานเป็นทีมจึงมีความสำคัญ และกลายมาเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเพิ่มประสิทธิภาพ และประสิทธิผลในการทำงาน ถ้าในทีมงานขาดความสามัคคี อาจมีปัญหา มีความแตกแยกและวุ่นวาย ซึ่งอาจเกิดจากขาดความรัก ความเมตตา อิจฉาริษยากัน นินทาว่าร้ายกัน เบียดเบียนและรังแกกัน เห็นแก่ตัว ถืออภิสิทธิ์ อ้างอำนาจบาตรใหญ่ และมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ต่างคนต่างก็ถือความคิดของตนเป็นใหญ่อยู่ตลอดเวลา ซึ่งการจะทำให้องค์กรอยู่ร่วมกัน ทำงานได้อย่างมีความสงบสุข มีความเจริญก้าวหน้า มีความอบอุ่นและน่าอยู่มากขึ้น พนักงานในองค์กรทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ยอมรับในความแตกต่างซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือกัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และรู้จักการให้อภัยกันอยู่ตลอดเวลา ร่วมมือกันพัฒนาองค์กรให้มีความอบอุ่นและน่าอยู่ โดยเสริมสร้างความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่ง ใจเดียวกันให้เกิดขึ้น โดยการนำหลักธรรมของพุทธธรรมเข้าไปประยุกต์ เสริมสร้างและพัฒนาองค์กรให้ยั่งยืน โอกาสนี้ได้ยกพระบรมราโชวาท เรื่องความรู้รักสามัคคี ที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดชพระบรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่เก้า มีพระราชดำรัสในเรื่องรู้รักสามัคคีมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นคำสามคำที่มีค่าและมีความหมายลึกซึ้ง รู้คือการที่เราจะลงมือทำในสิ่งใดนั้น ต้องรู้เสียก่อน รู้ถึงปัจจัยทั้งหมด รู้ถึงปัญหา และรู้ถึงวิธีแก้ไขปัญหา รักคือความรัก เมื่อเรารู้ครบด้วยกระบวนความแล้ว จะต้องมีความรักการพิจารณาที่จะเข้าไป ลงมือปฏิบัติแก้ไขปัญหานั้นๆ สามัคคีคือการที่จะลงมือปฏิบัตินั้น ควรคำนึงเสมอว่าเราจะทำงานคนเดียวไม่ได้ ต้องทำงานร่วมมือร่วมใจเป็นองค์กรเป็นหมู่คณะ จึงจะมีพลังเข้าไปแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี ดังนั้น ความสามัคคีจึงเป็นความพร้อมเพรียงกันของทุกฝ่าย บนพื้นฐานของความรู้สึก รับผิดชอบร่วมกัน ในการที่จะทำให้ใช้ความรู้ ความสามารถทุกด้านมาส่งเสริมสร้างสรรค์ ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ตราบใดที่คนในชาติมีความพร้อมเพรียง มีความสำนึกรับผิดชอบ และใช้ความสามารถที่มีของตนเอง มีอยู่เพื่อส่วนรวมแล้ว ความสามัคคีย่อมเกิดขึ้นในชาติ และนำมาซึ่งความสุขและความเจริญ ความหมายของความสำคัญของความสามัคคีนั้น ความสามัคคีเป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานที่สำคัญในการหล่อหลอมให้คนในองค์กรมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กล่าวได้ว่าความสามัคคีเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งในการสร้างและการดำรงอยู่ขององค์กร จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหาวิธีเสริมสร้างความสามัคคี การเสริมสร้างความสามัคคีเป็นกระบวนการหล่อหลอมให้บุคคลในองค์กรมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ก่อให้เกิดพลังในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ การเสริมสร้างความสามัคคีมีหลายวิธีเช่น การขัดเกลาทางสังคม การสร้างความปรองดอง และการประยุกต์หลักคำสอนในทางศาสนามาปฏิบัติ เมื่อองค์กรปราศจากความขัดแย้ง จะเกิดความสงบสุข มีความสามัคคี รักใคร่กลมเกลียว อันนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้า และความผาสุกในสังคม ความสามัคคีมีความหมายที่นิยามกันไว้ในความหมายที่คล้ายคลึงกันเช่น ความพร้อมเพรียง ความปรองดอง ความสมานฉันท์ การร่วมเป็นหนึ่งอันเดียวกัน ความเป็นเอกภาพ โดยทั่วไปแล้ว ให้ความหมายของคำว่าความสามัคคีว่า การที่ทุกคนมีความพร้อมกาย พร้อมใจ มีความคิดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีจุดมุ่งหมายที่จะปฏิบัติงานให้ประสบความสำเร็จ ความสามัคคีมีด้วยกันสองประการคือ หนึ่ง ความสามัคคีทางกาย ได้แก่การร่วมแรงร่วมใจในการทำงาน สอง ความสามัคคีทางใจ ได้แก่การร่วมประชุมปรึกษาหารือ ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต่างๆ ความสามัคคีเป็นคุณธรรมพื้นฐานที่คนในสังคมยอมรับว่าเป็นสิ่งสำคัญ และหากที่ใดมีความสามัคคีต่อกัน จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขโดยพร้อมเพรียงกัน ไม่ว่าสังคมขนาดเล็ก เช่นครอบครัว ไปจนถึงสังคมขนาดใหญ่ เช่นประเทศโลก หากขาดความสามัคคี ย่อมไม่สามารถดำรงอยู่ได้ ความสำคัญของความสามัคคี คือทำให้เกิดพลังและพาให้เจริญสุข ความเจริญ ความสามัคคีในการทำงาน ในการทำงาน บางคนทำได้คนเดียวโดยไม่อาศัยใครเลย แต่จริงๆแล้ว ในการทำนั้น ก็ยังต้องอาศัยตา มือ สติปัญญา และอาศัยกำลังอื่นๆอีกมากมายในตัวเขา งานจึงสำเร็จลุล่วงด้วยดี ด้วยเหตุที่พลังของความสามัคคีมีคุณค่าเช่นนี้ ทางศาสนาจึงสอนให้สร้างความสามัคคี โดยลดทิฏฐิมานะลง หยุดการเอารัดเอาเปรียบ และคำพูดที่เหยียดหยามเป็นต้น เพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้คนสามัคคีกันไม่ได้ และให้ คิดพูดและทำสิ่งที่ดีต่อกัน รู้จักเผื่อแผ่แบ่งปัน ไม่ถืออภิสิทธิ์เหนือคนอื่น ตลอดจนสร้างกิจกรรมร่วมกัน เช่นกิจกรรมทางกีฬา การประชุมกันเนืองนิดเป็นต้น เพื่อให้สามัคคีนั้นเกิดขึ้น การทำงานให้สำเร็จขึ้นอยู่กับความสามารถสองอย่างเป็นสำคัญ คือความสามารถในการใช้วิชาความรู้อย่างหนึ่ง ความสามารถในการประสานสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างหนึ่ง ทั้งสองประการนี้ต้องดำเนินคู่กันไป และจำเป็นต้องกระทำด้วยความสุจริตกาย สุจริตใจ ด้วยความคิด ความเห็นที่เป็นอิสระ ปราศจากอคติ และด้วยความถูกต้องตามเหตุตามผล จึงจะช่วยให้งานบรรลุจุดมุ่งหมายและประโยชน์ที่พึงประสงค์โดยครบถ้วน การทำงานเป็นทีม ถือว่าเป็นหัวใจหนึ่งในการทำงานร่วมกัน องค์กรไหน บริษัทไหน หน่วยงานใดที่สามารถสร้างทีมพัฒนาทีม ให้ทำงานร่วมกันได้ องค์กรนั้น บริษัทนั้น หน่วยงานนั้น จะเจริญก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็ว การสร้างความสามัคคีในองค์กรมีความสำคัญอย่างมากเพราะหากสามารถทำให้พนักงานมีความผูกพันกับองค์กรและมีทีมงานที่แน่นแฟ้นมาก ขึ้นเท่าไหร่การทำงานก็มีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นเท่านั้น พนักงานซึ่งเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร คงต้องเป็นผู้สร้างความสามัคคีขึ้นด้วยตนเองโดยการสร้างภาพลักษณ์องค์กรในฝันให้มีความสอดคล้องกับคุณค่าและวัฒนธรรมที่องค์กรเป็นอยู่รวมทั้งการปฏิบัติตัวในการสร้างความสัมพันธ์ความสามัคคีที่ดีต่อบุคคลรอบข้างในองค์กร เพื่อทำให้เกิดความสุขและความภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งขององค์กร การทำงานเป็นทีมหรือความสามัคคีในการทำงานนั้นสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งต่อความสำเร็จขององค์กรและตนเอง หนึ่ง สมาชิกในทีมมีเป้าหมายร่วมกัน สอง สมาชิกในทีมมีหลักและวิธีการทำงานร่วมกัน สาม สมาชิกในทีมมีความร่วมมือและมีจิตสำนึกของการทำงานร่วมกัน สี่ มีวิธีการติดต่อสื่อสารกันเป็นอย่างดี ห้า มีการแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกันอย่าง ยุติธรรม หก สมาชิกในทีมได้สร้างได้รับการสร้างและพัฒนาศักยภาพอย่างเหมาะสมและเท่าเทียม เจ็ด มีการตัดสินใจร่วมกัน ปัจจัยที่มีผลกระทบต่อการทำงานเป็นทีมทำให้ทีมเกิดการแตกแยกได้แก่ เรื่องของผลประโยชน์เรื่องของความขัดแย้งเรื่องของการเสียสละเรื่องของความแตกต่างระหว่างบุคคล เรื่องของการสื่อสารเป็นต้น แนวทางในการลดปัญหาในการทำงานเป็นทีมคือสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานมีการสื่อสารกันอย่างชัดเจนไม่ปิดบังกันมอบหมายงานที่จะต้อง ทำให้มีความชัดเจนแน่นอนไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ยอมรับในความแตกต่างของสมาชิก เนื่องจากคนเราเกิดมามีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศวัยศาสนาการศึกษาสิ่งแวดล้อมความสามารถและประสบการณ์ การประยุกต์หลักของคำสอนในทางศาสนาเพื่อส่งเสริมความสามัคคีสังคมที่พระพุทธเจ้าปรารถนาจะเห็นคือสังคมแห่งความพร้อมเพรียงเพราะว่าความพร้อมเพรียงแห่งหมู่คณะนำความสุขมาให้ สังคมแบบพาหุนิยมนั้นเป็นสังคมที่จะต้องเปิดพื้นที่ให้กลุ่มต่างๆได้ดำรงอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีและเคารพเกียรติซึ่งกันและกัน และสิ่งสำคัญอย่างยิ่งคือการสร้างกฎเกณฑ์ในการอยู่ร่วมกันที่ทุกฝ่ายยอมรับได้เพื่อทำให้สังคมของพระองค์เพียงพอที่จะรองรับกลุ่มต่างๆให้ได้รับความยุติธรรมอย่างเท่าเทียมเพื่อใช้ความยุติธรรมเป็นเครื่องสร้างความสามัคคีธรรมให้เกิดขึ้นการอยู่ร่วมกันในสังคมเป็นธรรมดาที่จะเกิดปัญหามีความไม่เข้าใจกันมีการกระทบกระทั่งกันก่อให้เกิดความแตกแยกขึ้นในสังคมดังนั้นการทำให้องค์กรอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขคือการสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นความสามัคคีจึงเป็นบ่อเกิดแห่งความสำเร็จทั้งปวงความสามัคคีจึงเป็นแหล่งพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าความมั่นคงให้เกิดขึ้นได้และเป็นสิ่งที่สมาชิกในทุกสังคมทุกๆคนควรที่จะตระหนักเอาใจใส่และสร้างสรรค์ขึ้นให้มากที่สุดในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสหลักธรรมอันเป็นแนวทางในการสมสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นประกอบด้วยหลักสารานิยธรรมหก เป็นหลักธรรมที่ช่วยให้เกิดความสามัคคีกันหกประการเป็นหลักธรรมอันเป็นสิ่งที่ตั้งแห่งความระลึกถึง เป็นหลักธรรมที่จะเสริมสร้างความรู้สึกที่ดีให้เกิดขึ้นต่อกันและกันอยู่เสมอในยามที่ระลึกถึงกันซึ่งเป็น เครื่องมือในการเสริมสร้างความสามัคคีมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้เกิดขึ้นด้วยสารานิยธรรมทั้งหกข้อมีดังนี้ หนึ่ง เมตตามโนกรรมหมายถึงการคิดดีการมองกันในแง่ดีมีความหวังดีและปรารถนาดีต่อกัน รักและเมตตาต่อกันคิดแต่ในสิ่งที่จะสร้างสรรค์ต่อกันไม่อิจฉาริษยาไม่คิดอคติไม่พยาบาทไม่โกรธแค้นเคืองกันรู้จักให้โอกาสและให้อภัยต่อกันและกันอยู่เสมอ สอง เมตตาวจีกรรมหมายถึงการพูดแต่สิ่งที่ดีงามพูดด้วยความรักความปรารถนาดีรู้จักการพูดให้กำลังใจกันและกันในยามที่ใครต้องพบกับความทุกข์ความผิดหวังหรือความเศร้าหมองต่างๆโดยที่ไม่พูดจาซ้ำเติมกันในยามที่ใครต้องหกล้มลงไม่นินทาว่าร้ายทั้งต่อหน้าและลับหลังพูดแนะนำในสิ่งที่ดีและมีประโยชน์อย่างใดก็จะทำได้อย่างนั้นไม่โกหกมดเท็จ สาม เมตตากายกรรม หมายถึงการทำความดีต่อกัน สนับสนุนช่วยเหลือกันทางด้านกำลังกาย มีความอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักสัมมาคารวะ ไม่เบียดเบียนหรือรังแกกัน ไม่ทำร้ายกัน ให้ได้รับความทุกขเวทนา ทำแต่ในสิ่งที่ถูกต้องกันอยู่ตลอดเวลา สี่ สาธารณโภคี หมายถึงรู้จักแบ่งปันผลประโยชน์ ด้วยการด้วยความยุติธรรม ช่วยเหลือกันไม่เห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ไม่เอารัดเอาเปรียบ และมีความเสมอภาคต่อกัน เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันอยู่เสมอ ห้า ศีลสามัญญตา คือความรักใคร่สามัคคี รักษาศีลอย่างเคร่งครัด เหมาะสมตามสถานะของตน การปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับ หรือวินัยต่างๆอย่างเดียวกัน เคารพในสิทธิเสรีภาพของบุคคล มีความประพฤติสุจริต ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของหมู่คณะ ไม่เอารัดเอาเปรียบ ไม่ก้าวก่ายในหน้าที่กัน ไม่อ้างอำนาจบาตรใหญ่ ไม่ถืออภิสิทธิ์ใดๆทั้งปวง หก ทิฏฐิสามัญญตา หมายถึงมีความคิดเห็นเป็นอย่างเดียวกัน คิดในสิ่งที่ตรงกัน ปรับมุมมองให้ตรงกัน รู้จักแสวงหาจุดร่วม และสงวนไว้ซึ่งจุดต่างของกันและกัน ไม่ยึดถือความคิดของตนเองเป็นใหญ่ รู้จักยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นอยู่เสมอ สารานิยธรรมหก เป็นหลักธรรมสำหรับการเสริมสร้างความสามัคคี และความเป็นปึกแผ่นให้เกิดขึ้นในสังคม อันจะนำมาซึ่งความสุข ความสันติ ความมั่นคง และความเจริญก้าวหน้าทั้งหลายทั้งปวง ดังพระพุทธวจนะบทที่ว่า สมัคคานังตโปสุโข ความสามัคคีของหมู่คณะ เป็นเหตุนำความสุขมาให้ กล่าวถึงการกระทำความดี การมีวาจาที่ดี และการคิดที่ดี รวมถึงการให้การแบ่งปันความสามัคคีกลมเกลียว การไม่เอาเปรียบกัน การมีความเห็นร่วมกัน หากมีการประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนนี้ได้จะทำให้เกิดความผาสุกในการอยู่ร่วมกัน มีความกลมเกลียวและเกื้อกูลต่อกัน อันนำมาซึ่งความรักความสามัคคีตลอดไป สอง สังคหวัตถุสี่ เป็นหลักธรรมที่ก่อให้เกิดความสามัคคีอีกประการหนึ่ง ที่กล่าวไว้ในพระพุทธศาสนา ในแง่การมีมิตรสหายหรือบริวารที่ดีจริง พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงความสำคัญของการมีมิตรสหายที่ดีไว้ในอุปันทสูตรว่า ความเป็นผู้มีมิตรที่ดี มีสหายที่ดี มีเพื่อนที่ดี นี้เป็นพรหมจรรย์ทั้งสิ้นทีเดียว ด้วยมีกันสี่ประการคือ หนึ่ง ทาน คือการให้ ได้แก่การเสียสละ การให้ปัน การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การแบ่งปันช่วยเหลือกันด้วยสิ่งของ การให้ทานเพื่อขัดกระจัดกิเลส สอง ปิยวาจา คือการพูดคำสุภาพอ่อนหวาน เพื่อให้เกิดความสมานสามัคคี สาม อัตถจริยา หมายถึงการบำเพ็ญประโยชน์ ช่วยเหลือกันและกันในวงแคบ และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในวงกว้าง หลักธรรมข้อนี้มุ่งสอนให้คนพัฒนาตนสองด้านคือ ทำตนให้เป็นประโยชน์ และทำสิ่งประโยชน์ ที่เป็นประโยชน์ สี่ สมานัตตตา การวางตนเสมอต้นเสมอปลาย หมายถึงการวางตนได้เหมาะสม มีความมีความหมายสองประการคือ วางตนได้เหมาะสมกับฐานะที่ตนอยู่ในสังคม และปฏิบัติตนอย่างสม่ำเสมอต่อคนทั้งหลาย ให้ความเสมอภาคไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น เสมอในสุขและทุกข์ สังหาวัตถุสี่คือหลักธรรมของการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุข ได้แก่การให้ การแบ่งปัน การพูดจาแต่สิ่งดีๆ การประพฤติตนเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น การวางตนให้เหมาะสม หลักธรรมทั้งสี่ประการนี้ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใจผู้ผู้คนในสังคมให้อยู่กันอย่างสันติ พระพุทธศาสนาที่ยั่งยืนมานานจนทุกวันนี้ ก็เพราะความสามัคคีนี้เอง พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วทรงสอนความสามัคคีให้แก่เหล่าภิกษุพุทธบริษัท เมื่อภิกษุพุทธบริษัทเชื่อฟังคำตาม มากเข้าจนเกิดเป็นหมู่คณะแล้ว จนทรงเห็นว่าพอจะรักษากันได้แล้ว จึงทรงมอบอำนาจให้แก่คณะสงฆ์เพื่อรักษากันเอง แม้แต่ธรรมะอันสูงที่พระพุทธองค์ทรงสอน อันจะพึงจะพึงเห็นอันจะพึงเห็นด้วยใจของตนเอง ก็ไม่พ้นจากความสามัคคีนี้เหมือนกัน เช่น อริยมรรค แม้แต่แม้แต่ละมรรคเมื่อจะเข้าถึงมรรคนั้นๆ ต้องรวมลงสู่ มรรคมรรคสามัคคี รวมเอาธรรมะทั้งปวง เป็นปัจจัยของมรรคนั้นๆ มาลงสู่มรรคสมังคคี คือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเสียก่อน จะถึงภูมินั้นๆได้ ธรรมที่มีอยู่ในตัวของคนเราทุกวันนี้ก็ต้องมีความสามัคคีกันอยู่ได้เช่นตาหูจมูกลิ้นและกายแต่ละอย่างธรรมชาติแบ่งให้ทำงานอย่างละหน้าที่ของตนของตนไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันต่างมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อตรงจิตคนเดียวถ้าจะเปรียบเหมือนรัฐก็แบ่งออกเป็นห้ากระทรวงแต่ละกระทรวงก็ทำตามหน้าที่ของตนที่รัฐแบ่งงานออกให้รับผิดชอบเช่นกระทรวงตาก็รับผิดชอบทางการเห็นรูปบรรดาสัพพรูปทั้งปวงจะรูปหยาบรูปละเอียดรูปที่ดีรูปที่ชั่วแม้จะรูปที่น่าอุจจาระน่ารังเกียจที่สุดก็จำเป็นจะต้องดูให้เห็นตามคำบัญชาของจิตที่ต้องการ กระทรวงหูรับทางได้ยินเสียงจะเป็นเสียงเพราะไม่เพราะ พึงพอใจหรือไม่พึงพอใจจำต้องฟังตามคำบัญชาของจิตทั้งนั้นแม้แต่คำพูดด่าแช่งก็ต้องฟัง กระทรวงจมูกสำรับ ไว้ดมกลิ่นนี้ยิ่งร้ายกว่ากระทรวงอื่นๆกลิ่นเหม็นกลิ่นหอมกลิ่นอะไรทั้งหมดก็ต้องยอมรับเอาเข้าทั้งนั้นและยอมรับเอาตลอดเวลาไม่มีเวลาพักผ่อนแม้แต่นอนหลับไปแล้วก็ต้องรับเอาอยู่ก็คือลมหายใจนั่นเอง กระทรวงลิ้นสำหรับไว้รับรสชาติเผ็ดเค็มหวานเปรี้ยวกระทรวงนี้ ยังได้มีเวลาพักผ่อนคือแต่มีการทำงานเพิ่มเติมอีกมากมายนอกจากมีไว้สำหรับรับรสชาติแล้วยังมีไว้ให้พูดคุยเพื่อให้รู้จักภาษาสำเนียงเสียงสูงเสียงต่ำอีกด้วยถ้าไม่มีลิ้นแล้วคนเราจะพูดอะไรไม่ได้เหมือนกับ หัวกับหาง เหมือนกับหัวหลักหัวตอและจะหาความสุขสนุกสนานจากไหน กระทรวงกายสำหรับไว้รับรู้สัมผัสเย็นร้อนนุ่มนวลอ่อนแข็งกระทรวงนี้ แต่งเอาไว้ตามต้องการแต่รับภาระตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นอริยบทไหนก็ตามต้องรับภาระสัมผัส อยู่อย่างนั้นแล้วก็เป็นตัวยืนของกระทรวงทั้งสี่ที่กล่าวมาข้างต้นนั้นอีกด้วยถ้ากระทรวงนี้ไม่มีแล้วกระทรวงทั้งสี่นั้นก็ไม่มีไม่ได้ตาหูจมูกลิ้นและกายทั้งห้าอย่างนี้ย่อมรับภาระหน้าที่แต่ละอย่างต่างๆกันทำงานเพื่อเสริมความสุขสามัคคีให้แก่จิตผู้เดียวไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันและไม่ทะเลาะทุ่มเถียงแข่งแย่งชิงดีซึ่งกันและกันหากกระทรวงใดจำเป็นไม่สามารถจะทำหน้าที่ของตนนั้นได้แล้ว ตัวรัดก็คือจิตก็จะทำรับภาระทำหน้าที่แทนเช่นตาบอดลงมองไม่เห็นจิตก็จะใช้มือหรือสิ่งอื่นอะไรสัมผัสแทนได้แล้วจิตก็จะได้ตรึกตรองจดจำเอาตามสัมผัสนั้นๆสามัคคีธรรมนี้ถ้าหากผู้มีปัญญาสามารถนำไปใช้เป็นแล้วก็จะเกิดประโยชน์อันยิ่งใหญ่มหาศาลแก่ทางโลกและทางธรรมธรรมแท้ก็คือความสามัคคีที่ทั้งโลกยึดถือไว้เป็นที่พึ่งใช้ตลอดกาลความหายนะของโลกนับแต่กลุ่มเล็กสุดจนกระทั่งกลุ่มโตเป็นโลกได้แก่ความแตกแยกของความสามัคคีเทศนาปริโยสาเนในอวสานเป็นที่สุขแห่งพระธรรมเทศนานี้ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและอานุภาพแห่งกุศลบารมีบารลาสีส่วนธรรมสวนะไมยจงมารวมกันเป็นตปะเตชะพลวะปัจจัยสำฤทธิ์ผลเป็นพรชัยมงคลทุกประการพระบรมเดชเดชานุภาพแผ่ไพศาลการแสดงพระธรรมเทศนาในสามัคคีกถาพอสมควรแก่เวลาขอยุติลงไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ